สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่สนามบินสุวรรณภูมิครับเรามาอัปเดตวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับว่าชั้นใต้ดินกับร้านค้าที่พักแล้วก็ Airport Rail Link เนี่ยตอนนี้จะมีสถานการณ์เป็นยังไงแล้วบ้างนะเราเริ่มเดินจากฝั่งทิศตะวันตกของสนามบินนะครับชั้นหนึ่งแล้วลงทางเลื่อนนะครับไปชั้นใต้ดินนะครับข้างบนก็จะเห็นบอกว่าจะมีเคาน์เตอร์ของรถสาธารณะอยู่นะนะครับเราเดินทางเลื่อนลงมาจะมาฝั่งทิศตะวันตกครับ เราก็จะเจอโถงชั้นใต้ดินนะครับฝั่งทิศตะวันตกอยู่วันนี้ค่อนข้างโล่งเลยนะครับเพราะว่าเราจะมาประมาณช่วงประมาณประมาณเที่ยงเที่ยงกว่าๆนะครับที่เขาเพิ่งกำลังกินข้าวกันในช่วงนี้ซ้ายมือจะเป็นร้านนวดเรือนรักนะครับที่ยังคงปิดมาอย่างยาวนานเลยนะ ขวามือด้านหน้าครับจะเป็นร้านค้าที่ยังคงปิดปรับปรุงนะครับเป็นร้านอาหารตามสั่งร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับที่เคยเปิดอยู่ตรงนี้ตอนนี้ยังปิดอยู่นะ แล้วก็ติดกันก็จะเป็นร้านชาตรามือนะครับทุกคนอันนี้เป็นร้านร้านหนึ่งที่เปิดอยู่นะครับโถงใต้ดิน เดี๋ยวเราเดินลงไปทาง Airport Rail Link นะครับเพื่อไปดูร้านค้ากับบริเวณ Airport Rail Link หน่อย ช่วงเที่ยงๆของวันนี้ก็จะเห็นว่าผู้โดยสารที่มาใช้บริการ Airport Rail Link นะครับก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็จะมีต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆนะครับเนี่ยช่วงนี้ก็จะมีสัก สองสาม คนอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเราอาจจะเป็นช่วงเที่ยงครับทุกคนพักกินข้าวกันเนี้ยเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูร้านค้าบริเวณ Airport Rail Link กันดีกว่าร้านแรกก็จะเป็นร้านชา plus นะครับ ราคาก็ไม่แพงครับเริ่มต้นประมาณสี่สิบบาทนะครับทุกคนมีไอติมด้วย ติดกันก็จะเป็นร้านผลไม้ปั่นร้านนี้ขายดีครับร้าน Nerf Double Nine นะครับ แล้วก็มีเครื่องจำหน่ายน้ำส้มคั้นอัตโนมัติด้วยนะประมาณหกสิบบาทนะครับทุกคน ร้านที่สามก็จะเป็นร้านมอนเต้ครับครับร้านนี้ก็ดูดิมีคนมาต่อคิวเยอะเหมือนกันนะครับช่วงเที่ยงๆนะฮะเยอะเลย แล้วก็ร้านสุดท้ายของเวิร์กนี้ก็คือร้านชาจ๋านะครับก็มีพี่ๆการบินไทยมาใช้บริการอยู่เหมือนกันนะครับ ติดกันจะเป็น Super Rich Visit Card ที่ยังคงปิดเคาน์เตอร์อยู่นะครับ แล้วถัดมาอีกนิดนึงก็จะเป็นเครื่องแลกเงินอัตโนมัติของ KBank นะครับตรงนี้ยังเปิดอยู่นะทุกคนเรทก็ตามที่เห็นเลยนะฮะเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเลือกเครื่องอัตโนมัติหรือเลือกเคาน์เตอร์เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เดินย้อนกลับมานะครับโถงทางเดินบริเวณ Airport Rail Link นะครับก็จะมีร้านค้าหลายๆจุดมีธนาคารหลายๆจุดนะครับ ซึ่งร้านแรกซ้ายมือตรงนี้จะเป็น Airport Traveler Service ที่ยังคงปิดอยู่นะอย่างยาวนานเลยนะครับร้านนี้แล้วก็ร้าน Air Luca ที่อยู่ติดกันก็ยังคงปิดอยู่นะยังคงปิดอยู่หลายร้านมากเลยครับในเวิร์กนี้นะ ตรงไปข้างหน้าก็คือจะเป็นร้านค้าที่ปิดปรับปรุงทั้งหมดเลยนะครับยาวไปทั้งแถบนะครับปิดทั้งหมดเลยจะมีแค่ เอ ที เอ็ม ที่เหลืออยู่นะครับ นะครับฝั่งตรงข้ามจะเป็นร้านแลกเงินเดี๋ยวเราเดินวนกลับมาดูนะ ตรงนี้จะเป็นที่พักอวกาศแคปซูลโฮเทลมีหกห้องฝั่งนี้นะครับเปิดให้บริการอยู่ครับ ก็เห็นว่าจะมีผู้ผู้โดยสารมาใช้บริการบ้างนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับในช่วงนี้แต่ก็พอมีครับ ส่วนติดกันเลยก็จะเป็น Boxtel Sleeping Box ที่เป็นที่พักที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับ เป็นเวิ้งแบบมีหลายห้องมากๆเลย สีฟ้าจะเป็น Front Desk นะครับ ก็มาติดต่อตรงนี้ได้ก่อนเข้าพักนะครับ มีเจ้าหน้าที่ให้บริการอยู่ แล้ววันนี้ก็จะมีผู้โดยสารมามาเข้าพักด้วยนะครับ อยู่ตรงห้องริมสุดเลย ฝั่งตรงข้ามจะเป็นทางเข้าออก Airport Rail Link อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ยังคงเป็น Boxtel Sleeping Box เหมือนกันนะครับ ค่อนข้างเยอะพอสมควร วันนี้จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่แล้วก็เอ่อแอร์นะครับ ลูกเรือนะครับ เดินผ่านในโถงในโถงช่วงเที่ยงกว่าประมาณเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักอวกาศอีกอีกอีกฟากหนึ่งนะครับ หก ห้องก็เปิดให้บริการเหมือนกันนะ นี่ครับ ทางเดินบริเวณ Airport Rail Link วันนี้ค่อนข้างแบบมีคนเดินผ่านไม่เหงาเท่าไหร่นะครับ ร้าน Airport Tel นะครับยังคงปิดอยู่ แล้วก็ร้านแลกเงิน Happy Rich K-Bank แล้วก็ Super Rich นะครับ เปิดทั้ง สาม ร้านเลยนะ มาเลือกใช้บริการได้เลยนะครับ ติดกันก็จะเป็นร้าน Lock Box นะครับ ร้านฝากกระเป๋าที่ยังคงปิดมาอย่างยาวนานเลยนะครับทุกคน แล้วก็มีร้านเปิดใหม่ ร้าน Smile Wi-Fi นะครับ ย้ายจากโถงข้างในมาอยู่ข้างบริเวณ Airport Rail Link นะ ก็ถือว่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันจะเปิดเมื่อไหร่นะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นธนาคาร ที ที บี นะครับ ที่เปิดต่อเนื่องยังไม่เคยปิดเลยนะครับ เปิดตลอดนะ แล้วก็ติดกันก็จะเป็นร้าน FedEx นะครับ ที่เปิดมาสักระยะหนึ่งแล้วเหมือนกันครับนี่ครับ เดี๋ยวเราเดินย้อนไปยัง Airport Rail Link นะครับ วันนี้จะเห็นว่าในช่วงเที่ยงเนี่ยมีคนมาซื้อร้านน้ำเยอะพอสมควร จุดจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติก็มีผู้โดยสารเริ่มทยอยมาครับ เริ่มทยอยมาอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่ครับ บางท่านก็เดินทางเข้าไปนะครับ ก็จะมีจุดวัดอุณหภูมิด้วย ตอนนี้ก็เริ่มเห็นว่าผู้โดยสารทยอยเดินทางออกจาก Airport Rail Link เข้ามาในตัวอาคารมากขึ้นนะครับ นี่ฮะ น่าจะเดินทางในใน flight ช่วงบ่ายๆนะครับ ที่จะมี flight เดินทางค่อนข้างเยอะในช่วงในช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วก็เป็นภาพที่ดีมากๆนะครับ ทุกคนที่มีนักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งชาวต่างชาติแล้วก็ชาวไทยที่เดินทางแล้วก็ใช้บริการเที่ยวบินของสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินเข้าอาคารสนามบินสุวรรณภูมินะ ก็จะเห็นว่าเริ่มมีมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ มีมาเรื่อยๆเลยถือว่าไม่เหงาเท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินที่จะเข้าไปในตัวอาคารชั้นใต้ดินนะครับ ก็จะผ่านจุดตรวจวัดอุณหภูมิก่อน เข้ามาเดี๋ยวเราเลี้ยวไปทางซ้ายครับ โถงเอ่อโถงใต้ดินฝั่งทิศตะวันออกนะครับ มีผู้โดยสารเดินเยอะเลย ซ้ายมือจะเป็น K-Bank Exchange ที่ให้บริการอยู่นะ แล้วเราเดินมาฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งตรงข้าม เคแบงก์ ก็จะเป็นโซนร้านค้านะครับ ที่ปิดปรับปรุงยาวทั้งแถบเลยครับ ที่เคยมีซับเวย์อยู่แล้วย้ายไปข้างบนแล้วนะครับ แล้วก็มีร้านอาหารหลายร้านนะครับ ที่เคยเปิดตรงนี้ แล้วก็คงยังคงปิดปรับปรุงอยู่ ขวามือจะเป็นร้านหนังสือนายอินนะครับ ก็ยังคงปิดเหมือนกัน ซ้ายมือก็จะเป็นร้านโครงการหลวงที่เคยเปิดนะครับ แล้วก็ตรงมุมเลยตรงบริเวณเสานะครับ ก็คือเป็น เซเว่นอีเลฟเว่น ที่เคยเปิด ก็น่าจะย้ายขึ้นไปเปิดชั้นสี่แล้วครับตรงเนี้ย ตอนนี้คือชั้นใต้ดินปิดปรับปรุงร้านเกือบทั้งหมดเลยนะนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราจะเดินออกมาทางร้านค้าอาหารตามสั่งนะครับ แล้วก็ขวามือที่จะเป็นชาตรามือนะครับ จะเห็นว่าปิดปรับปรุงยาวมากเลย แล้วในเวิ้งของโถงทางเดินชั้นใต้ดินก็ถือว่ามีผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือเดินอยู่เป็นระยะเรื่อยๆเหมือนกันครับนี่อีกร้านหนึ่งที่เปิดอยู่ก็คือร้าน Coffee World นะครับ เป็นร้านที่สองของโถงโถงใต้ดินนะ ที่ยังคงเปิดให้บริการอยู่ก็จะมีทั้งอาหารมีเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็มีโต๊ะให้นั่งรับให้ให้นั่งทานกันในร้านด้วยนะนี่ครับบรรยากาศในร้านนะครับ ก็น่ากินเหมือนกันนะครับ อาหารน่ากินอยู่ นี่คือโถงชั้นใต้ดินฝั่งทิศตะวันออกนะครับทุกคนก็ถือว่าเริ่มมีบรรยากาศที่คึกคักมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับ เอาละครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดของชั้นใต้ดินสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ถือว่ายังมีผู้โดยสารทยอยเดินทางมาเรื่อยๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ